สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับผม โตเกียวตัดผมใหม่หล่อไหมครับ หล่อไหมครับ FC ครับผม ทรงอะไรเนี่ยครับ ทรงทหารเกณฑ์ <laughs> เกียวตัดผมทรงทหารเกณฑ์ครับ อู้ โอ้ย อุ้ย อุ้ย เกียวครับ หล่อไหมครับ อุ้ย ผมจะคว่ำ ผมไปแล้วครับ ผมจะคลานแล้วครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับผม <laughs> ครับ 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 ปะ ปะ ลุก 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 ลุกครับ ลุกครับ <laughs> สวัสดีครับ FC ผมหล่อไหมครับ FC วิ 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 สวัสดีครับผม เกียวครับ เกียวว่าเกียวหล่อไหมครับ เกียวว่าเกียวหล่อไหมครับ ยิ้มหล่อให้ FC จิ FC ผมตัดผมใหม่นะครับ ไปเถอะ ไปดิบ่ โอ๊ย โอ๊ย นี่ สวัสดีครับ โชว์ผมใหม่ ตึง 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 ตาเอ๊ะ ตาเอ๊ะ อายาว ตาเอ๊ะ อายาว ตึง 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 อาบน้ำผึ้งแล้วครับ เกียวอาบน้ำผึ้งแล้วครับ FC ครับ ถุงเท้าให้ได้ใช้นะครับเด้อ อย่าเพิ่งทวงผมนะครับ ตึง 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 ทุกครับ ครับผม ครับผม ตึง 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 นั่ง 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 นั่งโชว์สิครับ จุ๊บ จ๊ะเอ๊ะ เอาไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ครับ ครับ นี่ ยิ้มละหนึ่งสองสามยิ้มละ action เร็ว action ผมมาในทรงผมทหารเกณฑ์ครับ หอมพ่อตาดำแล้ว หอมจังเลยครับผม โอ้ยส่งยังเลยนี่นะ ฮะ พูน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  ว่าธรรมดาเลยอยากยืนนะเด้อยากยืนนะเด้ครับ ผมอยากยืนนะเด้ครับ FC ครับผมสวัสดี
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ